ในการสัมมนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับการจัดการภัยพิบัติเชิงรุกและตั้งรับที่วิทยาลัยพัฒนาการปกครองท้องถิ่นสถาบันพระปกเกล้ารองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิต คณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.กล่าวว่าจากข้อมูลปริมาณฝนตกพบว่าช่วงกลางปีถึงปลายปีนี้ปริมาณฝน จะตกน้อยกว่าค่าปกตินะครับแสดงให้เห็นว่าไทยมีโอกาสที่จะเผชิญภัยแล้งมากกว่าน้ำท่วมดังนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรเร่งที่จะทำความเข้าใจกับเกษตรกรเรื่องการปลูกข้าวนาปรังให้น้อยลงและหันมาปลูกพืชระยะสั้นแทนเพราะว่าหากปลูกข้าวนาปรัง10ล้านไร่จะต้องใช้น้ำมากกว่า 10,000 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ขณะนี้มีน้ำเพียงพอสำหรับการปลูกข้าวนาปรังเพียง 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น
เกษตรกรยืนยันจะปลูกข้าวใช่ไหมข้าวเนี่ย1ไร่เนี่ยใช้น้ำ 1,000 ลูกบาศก์เมตรเราก็ต้องบอกเขาเลยว่าปีนี้มีน้ำเท่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเปลี่ยนมากลับมาปลูกถั่วได้ไหมช่วงนี้ปลูกพืชระยะสั้นได้ไหมพืชทนแล้งได้ไหมเพราะฉะนั้นต้องที่ทำความเข้าใจเพื่อให้เขาสามารถจะมีรายได้ต่อเนื่องนะพอปลูกถั่วเสร็จปั๊บเนี่ยอ้าวแล้วไปปลูกอะไรสลับกันพืชหมุนเวียนเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าตัวนี้ไม่ทำแล้วเนี่ยโอกาสข้างหน้าเนี่ยภัยแล้งเกิดขึ้นนะฮะความเสียหายจะแรงกว่า นะสำหรับชาวนานี่ผมคิดว่าภัยแล้งจะเป็นภัยที่คุกคามที่แรงกว่าน้ำท่วมสำหรับเขา
หลังจากการปลูกข้าวนาปรังเสร็จสิ้นลงนะครับกยน.เตรียมที่จะประสานงานกับกรมชลประทาน ปรับแผนการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนหลักให้เหลือน้ำในอ่างมากกว่า45% เพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำฝนที่อาจจะน้อยกว่าปกติและยังเห็นว่าการระบายน้ำเป็นการทิ้งน้ำลงทะเลเกษตรกรไม่ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำส่วนนี้และยังใช้น้ำค้างทุ่งในการทำเกษตรจึงเห็นว่าการเก็บหรือว่าการระบายน้ำจะต้องยืดหยุ่นตามปริมาณน้ำฝนครับ
กยน.เนี่ย จะมีการปรับนะปรับแผนในการปล่อยน้ำจากเขื่อนนะออกมานะเพราะว่า เมื่อก่อนนี้ก็คงจะให้ความสำคัญกับน้ำท่วมมากเกินไปนะคราวนี้แนวโน้มจะเป็นแล้งเนี่ยมันก็ต้องดูว่าปล่อยน้ำให้เหลือ 45% ในเดือนพฤษภาเนี่ยมันอาจจะทำให้น้ำในอ่างเนี่ยน้อยมากเกินน้อยกว่าเดิมมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องน้ำที่ปล่อยลงขณะนี้เนี่ยมันเป็นน้ำที่ปล่อยลงทะเลหมดเลยชาวบ้านไม่ได้มาใช้เลยเพราะว่าเขาใช้น้ำในทุ่งทำนานะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เองเนี่ย ตาปังครั้งที่1จบเนี่ยผมคิดว่าน้ำก็คงจะต้องให้ค้างในอ่าง ไว้มากกว่า 45% นะตามที่นั่นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นว่ามันต้องมีการปรับนะ แผนการปรับปรุง ระเบียบปฏิบัติเนี่ยเส้นกราฟที่ปล่อยน้ำเนี่ยมันจะต้องยืดหยุ่น
หลังจากนี้คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.ยังเตรียมที่จะมีการตั้งทีมโฆษกนะครับเพื่อที่จะสื่อสารข้อมูลแบบเรียลไทม์ซึ่งทำได้ตั้งแต่ทุก 5 นาทีทุกวันหรือทุกสัปดาห์เพื่อให้ประชาชนและเกษตรกรรับมือกับภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงทีขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานว่าขณะนี้มี 22 จังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ภัยแล้งแล้วมากที่สุดในภาคเหนือ 11 จังหวัดส่วนพื้นที่รองลงมาก็คือภาคกลางและภาคตะวันออกพื้นที่ละ 4 จังหวัดส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 จังหวัดครับ